ไม่กลัวไทยเราเลยก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจเหมือนกันครับเขมรสูญเสียเยอะขนาดนี้หรือว่าฮุนเราเนี่ยหกพัน
วันนี้แนวชายแดนฝั่งตะวันออกยังคงเงียบผิดปกติ หน่วยลาดตระเวนของกองกำลังบูรพาใช้โดรนตรวจสอบตลอดแนวบ้านหนองจันทันและบ้านหนองย่าแก้ว
คนถือว่าเยอะจริงๆ และผมเองก็มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับใจเขมรทหารเขมรเนี่ยไม่ได้มีการเสียใจแต่อย่างใดเลยนะครับมีเพียงแค่
ไม่พบการตั้งฐานถาวรจากอีกฝ่ายแต่ยังมีสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวพร้อมกำลังประจำจุดต่อเนื่อง
การทำให้เขมรสูญเสียถึงหกพัน คนแบบนี้แต่ว่ากำลังถ่ายแล้วก็ยังยั่วยุไทยเราไม่เลิกอ่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยย้ำว่า แม้จะไม่มีการเคลื่อนไหวที่มองเห็นได้แต่ไม่อาจไว้วางใจในสถานการณ์เช่นนี้
ถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผวามันก็ต้องมีกลัวกันบ้างแต่ที่คำเซนนั้นจะมีการปิดข่าวหรือเปล่าก็คงต้องรอความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆนั้นเราจะไปเปิดต่อไปรบต่อไม่ได้ก็หมายความว่าสิบปีเป็นอย่างต่ำการเรื่องปักปันเขตแดน
ข้อมูลจากชุดข่าวสนามระบุว่าความนิ่งอาจไม่ใช่สัญญาณของสันติแต่เป็นการซ่อนกำลังเพื่อเปลี่ยนแผนใหม่ ในระยะสายตายังพบการเคลื่อนอาวุธจากแนวตะเข็บเข้าภายในประเทศเพื่อนบ้าน
และก็ให้เขมรนั้นปฏิบัติตามสี่ข้อตกลงเสียก่อนตาควายนั้นต้องใช้วิธีเจรจาเท่านั้นสันติวิธีเราจะไปเปิดก่อนไม่ได้การใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงเนี่ย
โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาและแนวชายป่า คำถามคืออีกฝ่ายกำลังถอนตัวเพื่อเปิดการเจรจาหรือกำลังเตรียมเปลี่ยนสมดุลของสนามใหม่
มันทำไม่ได้เลยเพราะเนี่ย ทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่าการทวงปราสาทมันจบไปตั้งแต่วันหยุดยิงตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคมแล้วซึ่งยังรวมถึงพื้นที่อื่นๆครับที่ยังไม่มีกรอบเวลาเนี่ย
ฝ่ายไทยจึงยังคงเฝ้าระวังตลอดแนวรอยต่อพร้อมจัดทีมเก็บกู้ระเบิดและตรวจสอบเส้นทางยุทธศาสตร์ทุกจุด แต่เมื่อวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดการถอนอาวุธของอีกฝ่ายดูจะไม่ใช่การลดกำลังอย่างแท้จริง
ก็คงยังใช้อันนี้เป็นทางฝั่งรัฐบาลไทยเรานะครับที่แถลงออกมาแล้วว่าการจะเอาคืนปราสาทตาควายเราต้องใช้สันติวิธีเท่านั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเขมรคงจะ
มีการเคลื่อนเฉพาะบางระบบ เช่นรถยิงจรวดและรถถังแต่ยังคงตรึงกำลังทหารเต็มจำนวน
ไม่ยอมง่ายๆเพราะล่าสุดยังมีรายงานเพิ่มเติมครับว่า
กลยุทธ์นี้อาจเป็นการสร้างภาพว่ากำลังลดระดับ
มีการถอนอาวุธซึ่งโดยเฉพาะอาวุธหนักอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเอยหรือว่ารถถังเอยเนี่ยถอนออกไปไม่ไกลประมาณแปดสิบ
เพื่อผลักดันให้ไทยเปิดด่านการค้าอีกครั้ง
ถึงหนึ่งพฤศจิกายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพร้อมทวงคืนยึดคืนปราสาทตาควายฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่สี่มีรายงานล่าสุดออกมาครับเขมรกระอักกับความจริงเป็นปุ๋ยเกลื่อนป่ากว่าหกพันคนซึ่งรายงานนี้ครับทำเอาฮุนเซนนั้นคลั่งถอนอาวุธแต่ยังไม่ยอมถอนกำลังยังตรึงกำลังอย่างต่อเนื่องและก็ยังมี
และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามต่อว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการเคลื่อนไหวรอบนี้คืออะไร คำตอบอาจเริ่มปรากฏ เมื่อมีรายงานว่ากำลังพลจากอีกฝ่ายสูญหายกว่าสี่พันถึงหกพัน นายกกลางแนวป่าในช่วงที่ผ่านมา การถอนอาวุธของอีกฝ่ายในช่วงนี้ มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามอง แม้จะมีการประกาศลดระดับกำลังแต่ข้อเท็จจริงกลับพบว่ามีเพียงบางระบบเท่านั้นที่ถูกย้ายออก
สามพันไม่ใช่สี่พันไม่ใช่ห้าพันแต่ว่ายอดทั้งหมด
รถยิงจรวดแบบหลายลำกล้องรวมถึงรถหุ้มเกราะบางคัน
หกพันคนด้วยกันที่เขมรนั้นเป็นปุ๋ยเกลื่อนป่าโอ้โห
ถูกเคลื่อนย้ายจากแนวรบด้านหน้าไปยังจุดลึกกว่าเดิมประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
นี่เลยทีเดียวและมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เขมรก็รู้สึกว่าจะหายเงียบเป็นเป็นรายงานจากทางฝั่งของเขมรเองครับเปิดเผยออกมาล่าสุดนั้นเพื่อนร่วมรบหายไปกว่าหกพัน
แหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่าอัตราการถอนอาวุธหนักทั้งหมดมีไม่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของที่ประจำการอยู่เดิม
คนกันรายงานล่าสุดนั้นสถานการณ์ก็ถือว่ายังปกติอยู่ไม่มีการพบทหารกัมพูชานั้นมายืนสอดแนมถ่ายรูปปกติโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากับพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกันก่อนตอนนี้ครับฝั่งไทยเรา
ในขณะที่กำลังพลยังคงตรึงแน่นตามจุดยุทธศาสตร์ใกล้ภูหมากเขือและด่านตาเมือน ฝ่ายข่าวกรองเชื่อว่าการเคลื่อนย้ายครั้งนี้เป็นเพียงการสลับกำลังเพื่อหลอกฝ่ายไทย มากกว่าการลดความตึงเครียดจริง วัตถุประสงค์อาจเป็นการหวังผลให้ไทยยอมเปิดด่านบางจุดเพื่อผ่อนแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น
ซึ่งกองกำลังบูรพาเองครับมีการใช้โดรนสำรวจชายแดนไม่เหมือนกับช่วงเลยครับที่เขมรก็ยังประจำจุดอย่างต่อเนื่อง
แต่หากวิเคราะห์ตามเส้นทางการเคลื่อนไหว
โดยเฉพาะหมู่บ้านตรงข้ามกับบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านหนองจานช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังคงมีเจ้าที่ของกัมพูชานั้นประจำจุดอยู่บริเวณเพิงพักเช่นเดิมก็เป็นเพิงพักสีฟ้านั้นไหวหรือว่าการรวมตัวกันของมวลชนกัมพูชาแต่อย่างใดเหมือนก่อนหน้านี้แล้วประกอบกับมีการออกทำกิจวัตร
อาจสะท้อนให้เห็นว่าจุดยุทธศาสตร์บางแห่ง ยังถูกจัดให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังขั้นสูงสุด ประเด็นปราสาทตาควายยังคงเป็นจุดร้อนที่ยากจะคลี่คลาย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของฝ่ายไทยเปิดเผยว่าพื้นที่รอบปราสาท ไ
ความผิดปกติยังไม่มีนะครับและก็อะไรที่จะสร้างความเต็มให้ความร่วมมือแต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะครับขนาดเก็บกู้ทุ่นระเบิดเขมรยังไม่มาทำหมุดชั่วคราวบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้มาดูกันว่าเขมรจะให้ความร่วมมือกับไทยเราหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาทำตามเดี๋ยวคงต้องรออัปเดตแบบเป้งๆแบบใหญ่ๆในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับพอเราจะทำหลักหมุดเขตแดนพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้กับกรณีปราสาทตาควาย
แม้การสูญเสียอำนาจควบคุม จะยังไม่เท่ากับการสูญเสียกรรมสิทธิ์แต่การปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อ อาจทำให้สถานะในทางกฎหมายอ่อนตัวลง ฝ่ายไทยจึงเลือกใช้แนวทางเจรจาเป็นหลัก โดยวางเงื่อนไขผ่านกรอบข้อตกลงสี่ข้อ ก่อนเริ่มพูดคุยเรื่องเขตแดนอย่างเป็นทางการ รายงานจากแหล่งข่าวภายในประเทศเพื่อนบ้าน ระบุว่ามีกำลังพลสูญหายจากแนวป่ากว่าหกพันนายภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน
โอ้โหรายงานนี้เป็นเรื่องราวที่มีทั้งจากฝั่งไทยและก็มันมีอะไรก็ด่วนๆกันได้แต่ว่าปัจจุบันนั้นแค่เห็นหน้าเราก็ไม่
แม้จะไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการจากกองบัญชาการของอีกฝ่าย แต่สื่อท้องถิ่นบางสำนักได้เผยแพร่ตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน
นะครับที่ผ่านมาสุดท้ายก็ปะทะกันจริงเสียชีวิตเป็นคำพูดของพลตรีณัฐศรีอินนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังกล่าวเพิ่มเติมสมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกัน
ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงตั้งข้อสังเกตว่าหากตัวเลขนี้เป็นจริงนั่นหมายถึงการสูญเสียในระดับกองพันหลายหน่วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือไม่มีสัญญาณของความอ่อนแรงจากกำลังพลในแนวรบตรงข้าม
ทำตามข้อตกลงซวยแน่นอนซึ่งอดีตพลตรีณัฐเองครับก็ไปนะครับถ้าเกิดไม่ทำตามข้อตกลงเนี่ยก็มีเรื่องกันได้เลยส่วนคำถามที่คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้อยากว่าตรงปราสาทตาควายนั้นภูมิประเทศเนี่ยเราค่อนข้างเสียเปรียบเยอะเลยอยากคุยกับเขมรแล้วแล้วยิ่งมีประเด็นแบบนี้อีกครับคุยกันแล้วก็ไม่จบเราได้มีการยื่นคำขาดทราบกันมากที่สุดครับในเรื่องของปราสาทตาควายว่าเราจะได้คืนไหมกับตกลงกันมา
กลับปรากฏพฤติกรรมเย้หยันผ่านภาพถ่าย และข้อความที่ส่งออกมาในช่องทางออนไลน์ จึงมีความเป็นไปได้สูงว่าข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมานั้นเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการข่าวสารเพื่อสร้างผลกระทบด้านจิตวิทยา ในอีกด้านหนึ่งบางฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการไม่แสดงความสูญเสียอย่างเปิดเผยอาจบ่งชี้ถึงการปิดข่าวภายในระดับสูง
ซึ่งเรื่องนี้ครับพลตรีณัฐศรีอินก็มีการกระชั่วคราว
เรื่องนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้น
เขมรจะมีการประท้วงมีการชุมนุมไหมก็เดี๋ยวรอชมกันแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เราต้องกับเราเลย
หากมีข้อมูลจากหน่วยงานอิสระเข้ามายืนยันในระยะถัดไป เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยตรวจพบระเบิดชนิดแรงสูงแบบฝังดินสองลูกบนเส้นทางลาด
จะมาเพียงแค่ถ่ายรูปมันก็เกินไปมากนะครับไม่มีการมาเก็บกู้ร่วมกันเนี่ยอันนี้เราก็ต้องยอมไม่ได้เหมือนกันนะเราเสียการควบคุมไหมเราเสียการควบคุมนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สูญเสียปราสาทตาควายอันนี้เป็นเราเสียการควบคุมไว้อยู่ซึ่งวิธีการเอาคืนครับมันจะมีอยู่สองวิธีวิธีแรกก็คือตีคืนมาเลยส่วนวิธีบริเวณบ้านหนองจานเอ่ยบ้านหนองยาแก้วเอ่ยเมื่อเสร็จสิ้นปั๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการในส่วนที่เร่งด่วนก่อนนี่นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปตีเอาปราสาทตาควายคืนทหารของเราก็จะอาจเสียชีวิตเป็นร้อยก็ได้ตอนนี้ถามว่าที่พลตรีณัฐศรีอินพูดออกมานะครับเรายังไม่เสียปราสาทตาควาย
ตระเวนห่างจากฐานเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประมาณหนึ่งร้อยเมตร การพบระเบิดในตำแหน่งดังกล่าวถือว่าอยู่นอกเขตแดนของอีกฝ่าย และเป็นเส้นทางที่ฝ่ายไทยใช้ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ลักษณะการฝังระเบิดมีความแนบเนียนแต่ไม่ถึงขั้นเป็นกับดักที่พร้อมระเบิดในทันที ซึ่งอาจตีความได้ว่าเป็นการข่มขู่มากกว่าการลอบทำร้าย เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่าการกระทำนี้อาจมีเป้าหมายเพื่อทดสอบปฏิกิริยาหรือส่งสัญญาณเตือนไปยังฝ่ายไทย
เพียงแต่ว่าเราที่สองเองก็อาจจะช้าหน่อยอย่างเช่นการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีไลด้าเพื่อใช้ในการพิสูจน์พื้นที่นะครับตาควายเพียงแต่เราควบคุมไม่ได้แค่นั้นเองแล้วก็ยังมั่นใจว่าถึงอย่างไรแล้วเนี่ยปราสาทตาควาย
หากเกิดเหตุระเบิดขึ้นจริงอาจถูกใช้เป็นเหตุผลในการเปิดฉากตอบโต้โดยชอบธรรมในระดับหนึ่ง การตรวจพบก่อนเกิดเหตุจึงช่วยลดความเสี่ยงด้านชีวิตแต่เพิ่มแรงกดดันเชิงจิตวิทยาอย่างชัดเจน
ก็จะคำนิยามของพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองครับที่บอกว่าเรายังไม่เสียตากลับมาเป็นของเราอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่รองแม่ทัพภาคที่สองครับกล่าวออกมายากไหมก็
ฝ่ายไทยจึงเร่งเสริมกำลังในพื้นที่เสี่ยง และสั่งตรวจสอบเส้นทางลาดตระเวนทั้งหมดในแนวชายแดนช่วงนี้อย่างละเอียด ผลจากการปิดด่านในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มส่งผลสะเทือนต่อเศรษฐกิจระดับหมู่บ้านของอีกฝ่ายอย่างชัดเจน
ค่อนข้างยากนะครับยากมากถ้าเกิดว่ากับเรื่องของปราสาทตาควาย
กระทรวงเกษตรของประเทศเพื่อนบ้านออกแถลงการขอให้พ่อค้าคนกลางช่วยรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาในราคาที่เป็นธรรม
ถามว่าตอนนี้โอกาสมัน สิบปีต้องมีนะถ้าเกิดยังไม่มีการปะทะกันสิบปีเรายังไม่ตีคืนโอกาสที่เราจะได้กลับคืนมาผมคิดว่านี่เขากระทำแล้วเนี่ยมันมีทั้งภาพแล้วก็คลิปออกมาครับทหารกัมพูชานั้นได้มีการอาจจะยังไม่ได้กลับคืนมาด้วยซ้ำเขมรเองก็ไม่ยอมแน่นอนนะครับดูจากสิ่งเผยแพร่คลิปวิดีโอ
มีรายงานว่าราคาข้าวในบางพื้นที่ตกลงเกินกว่าครึ่งจากราคาก่อนปิดด่านและบางหมู่บ้านถึงขั้นนำข้าวไปเททิ้งเพื่อประท้วง ผู้เชี่ยวชาญด้าน เศรษฐกิจชายแดน
บริเวณปราสาทตาควายนะครับ
ระบุว่า
เขมรตอนนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวไทยในสุรินทร์หันรวมตัวกันเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าปราสาทตาควายนั้นมันเป็นของไทยเราแต่เขมรยึดไว้อยู่ก็ถือว่าย้อนแย้งเหมือนกันสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คงต้องยอมรับทั้งหมดส่วนฝ่ายไทยเราเนี่ยอยู่ห่างใกล้เคียงกันไปแค่สามสิบเมตรเท่านั้นแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเรายังตรวจพบคือโชคดีมากที่เราไม่เหยียบไปนะครับถ้าเกิดเหยียบไปผมเชื่อว่าน่าจับเขมรอีกครั้งหนึ่งเพราะเขมรนำมาวางพีคในพีคครับก็คือล่าสุดคุณวัฒนานาโนมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเอง
อย่างไรก็ตามฝ่ายไทยยังคงยืนยันว่าการเปิดด่านจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างครบถ้วน มาตรการนี้จึงยังดำเนินไปอย่างไม่มีกำหนด จนกว่าความร่วมมือด้านความมั่นคงจะเป็นรูปธรรม ฝ่ายไทยกำหนดแผนการปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้วในช่วงกลางเดือน กระบวนการนี้อยู่ภายใต้กรอบความตกลงที่ทั้งสองฝ่ายเคยลงนามไว้ในการประชุมชายแดนก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันจากอีกฝ่ายว่า
มีการเปิดยอดเขมรสูญเสียที่ผ่านมาก็ วางตามเส้นทางลาดตระเวน
จะเข้าร่วมในภารกิจดังกล่าวหรือไม่
ก่อนที่จะถึงฐานหกเจ็ดเจ็ดประมาณหนึ่งร้อยเมตรเราก็มีความชอบธรรมนะในการที่จะ
ฝ่ายความมั่นคงไทยเตรียมแผนรองรับหลายแนวทาง ทั้งการปฏิบัติตามขั้นตอนตามลำพัง
ประจันเนี่ยเป็นเส้นทางลาดตระเวนนะครับไม่ใช่เส้นทางที่อยู่ในเขตแดนของเขมรเลยและยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ครับในการสู้รบในห้วงห้าวันกลายเป็นโอ้โหยอดเนี่ยมันไม่ใช่
และการแจ้งสังเกตการระดับสากลหากจำเป็น นักวิเคราะห์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเตือนว่าหากอีกฝ่ายไม่เข้าร่วม
สองพันไม่ใช่ขนาดสูญเสียไปหกพันคนย้ำอีกครั้งว่า
หรือออกมาตอบโต้ผ่านการชุมนุมหรือกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อาจนำไปสู่การเผชิญหน้ารอบใหม่
หกพันคน คือมันเยอะมากนะครับมันเยอะแบบน่าจะเกือบตำบลหนึ่งได้เลยถ้าเทียบกับฝั่งไทยเราน้อยมากนะครับโดยเฉพาะกำลังเนี่ยถอนอาวุธจริงแต่กำลังยังอยู่ยังตึงกำลังเข้มตึงกำลังแน่นอยู่ซึ่งความคืบหน้าบริเวณแนวชายแดนตอนนี้นะเก็บกู้ด้วย
ในทางกลับกันหากเข้าร่วมตามกำหนดนั่นอาจสะท้อนสัญญาณบวกในระดับเบื้องต้นต่อการลดระดับความตึงเครียด ปฏิกิริยาในวันปักหมุดจึงกลายเป็นหมุดชี้ทางว่า
สถานการณ์ตอนนี้ความตึงเครียดแนวชายแดนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความตึงเครียดในเรื่องการเจรจาเนี่ยหรืออาวุธนะแต่ยังตึงกำลังอย่างต่อเนื่องการถอนอาวุธของเขมรคือถอนจริงๆนะครับถอนจากจุดอื่นไปเติมแถวภูมะเขือ
สนามชายแดนจะเปลี่ยนเป็นเวทีเจรจา หรือจุดเริ่มของแรงกระเพื่อมครั้งใหม่ การประเมินภาพรวมสถานการณ์ชายแดนในเวลานี้ยังคงชี้ไปในทิศทางที่อ่อนไหวและไม่แน่นอน ฝ่ายไทยยังยึดหลักว่าการใช้กำลังไม่ใช่ทางเลือกหลัก
กับตาเมือนถมหนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้นนะครับและก็มีการถอนอาวุธออกไปเพียงแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดของในพื้นที่คือสัดส่วนถือว่าเราจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพิ่มเติมแต่ว่าตลอดการที่เราเก็บกู้เนี่ยก็ยังไม่พบฝ่ายเขมรเข้ามาร่วมศึกว่าเขมรยังไม่ทำตามและเหมือนจะเล่นเกมไม่กลัวไทยเราเลยก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจเหมือนกันครับเขมรสูญเสียเยอะขนาดนี้หรือว่าหุ่นเราเนี่ย
และจะเปิดด่านหรือเดินหน้าทางยุทธศาสตร์ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเป็นรูปธรรม ในขณะเดียวกัน ความพยายามของอีกฝ่ายในการแสดงภาพลดกำลังรื้อถอนอาวุธยังขาดน้ำหนักเชิงพฤตินัย การเคลื่อนไหวในสนามยังสะท้อนว่าโครงสร้างกำลังและเจตนาไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม
หกพัน คนถือว่าเยอะจริงๆ
สิ่งที่เกิดขึ้นจึงอาจเป็นเพียงการเปลี่ยนหน้ากลยุทธ์ไม่ใช่การเปลี่ยนใจ
และผมเองก็มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับใจเขมรทหารเขมรเนี่ยไม่ได้มีการเสียใจแต่อย่างใดเลยนะครับมีเพียงแค่
นักวิเคราะห์เตือนว่าหากอีกฝ่ายยังคงใช้ยุทธศาสตร์ปิดบังหรือยื้อเกมเช่นนี้ต่อไป
การทำไมเขมรสูญเสียถึง หกพันคนแบบนี้แต่ว่ากำลังถ่ายและก็ยังยั่วยุไทยเราไม่เลิกอะ
อาจเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกประเทศมากขึ้น
ถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผวามันก็ต้องมีกลัวกันบ้างแต่นี่เขมรเซนนั้นจะมีการปิดข่าวหรือเปล่าก็คงต้องรอความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆเราจะไปเปิดต่อไปรบต่อไม่ได้ก็หมายความว่าสิบปีเป็นอย่างต่ำการเรื่องปักปันเขตแดน
เพราะเมื่อการเมืองภายในไม่สามารถตอบคำถามต่อประชาชนได้เสียงวิจารณ์อาจกลับกลายเป็นภาระที่รัฐไม่อาจควบคุม นั่นอาจเป็นจุดเริ่มที่ทำให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นเวทีสะท้อนแรงเสียดทานทางการเมืองภายในอีกฝ่าย
และก็ให้เขมรนั้นปฏิบัติตามสี่ข้อตกลงเสียก่อนตาควายนั้นต้องใช้วิธีเจรจาเท่านั้นสันติวิธีเราจะไปเปิดก่อนไม่ได้การใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงเนี่ย
โดยไม่ตั้งใจ จากสถานการณ์ที่ได้ติดตามมาตลอดช่วงที่ผ่านมาจุดร่วมระหว่างยุทธศาสตร์ความมั่นคงเศรษฐกิจและการทูต
มันทำไม่ได้เลยเพราะเนี่ย
กำลังเคลื่อนเข้าหากันอย่างชัดเจน
ทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่าการทวงภาษามันจบไปตั้งแต่วันหยุดยิงตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคมแล้วซึ่งยังรวมถึงพื้นที่อื่นๆครับที่ยังไม่มีกรอบเวลาเนี่ย
การที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ถอนกำลังออกจากแนวป่าชายแดนอย่างแท้จริง สะท้อนว่าการถอย ยังไม่อยู่ในแผน แต่การปิดด่านของไทยที่ส่งผลถึงราคาข้าวและวงจรเศรษฐกิจรากหญ้าในอีกฝ่ายกลับเริ่มแสดงผลสะสมที่ย้อนกลั
ก็คงยังใช้อันนี้เป็นทางฝั่งรัฐบาลไทยเรานะครับที่แถลงออกมาแล้วว่าการจะเอาคืนปราสาทตาควาย ครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่สี่มีรายงานล่าสุดออกมาครับเขมรกระอักกับความจริงเป็นปุ๋ยเกลื่อนป่ากว่าหกพันคน
ภายในไม่กี่วันข้างหน้าปฏิกิริยาของอีกฝ่ายจะเป็นตัวกำหนดว่าความเงียบที่ชายแดนในวันนี้ คือความนิ่งเพื่อเจรจาหรือความเงียบ ก่อนพายุรอบใหม่
ซึ่งรายงานนี้ครับทำเอาฮุนเซนนั้นคลั่งถอนอาวุธแต่ยังไม่ยอมถอนกำลังยังตึงกำลังอย่างต่อเนื่องและก็ยังมี สามพัน ไม่ใช่ สี่พัน ไม่ใช่ ห้าพัน แต่ว่ายอดทั้งหมด หกพัน คนด้วยกันที่เขมรนั้นเป็นปุ๋ยเกลื่อนป่าโอ้โหนี่